ทุกคนเชื่อไหมพอเสร็จแล้วปุ๊บพระอาจารย์จบปุ๊บพระอาจารย์ก็รู้ละเพราะเห็นครูหันไปคุยกับโบแล้วเห็นคนเอาไมค์มาให้ครูนะคะเห็นพระอาจารย์เอาไมค์มาให้ครูพระอาจารย์อีกองค์นึง
คุณครูอ่า
อ่าเอาไมค์มาให้ครู
มีอะไรจะพูดไหม
แล้วท่านก็พูดว่า
กันบอก คุณครู
คุณครูมีอะไรจะพูดไหม
อืม
ทุกคนนั่นคือ action ที่ครูเชื่อว่าภาพในหัวค่ะมันต้องเกิดขึ้นจริง
ใช่
ครูจับไมค์อ่ะทุกคนมันคือความฝันที่มันต้องเกิดจริงอ่ะ สั่นตั้งแต่หัวจรดสั่นจนมือถือไมค์ไม่ได้อ่ะสั่นจนมือมืออ่ะถือไมค์จะไม่ไม่ไหวอะค่ะทุกคน
ในความปิติเนาะในความปิติใจแล้วก็มัน
พูด มันมันมันคือที่สุดในชีวิตนะคะที่แบบว่า
มา
ถ้าผู้ปฏิบัติด้วยกันจะเข้าใจว่า ก็เหมือนพระไอดอลเราอะค่ะที่ที่ทำให้เราฟังธรรมะแล้วแล้วเราเชื่อ พอเราจับไมค์ทุกคน ครูก็บอกว่าครูขอสรุปที่ครูเคยเล่าผ่านโลกโซเชียลอะค่ะมาหกปีขอสรุปให้พระอาจารย์ฟังประมาณไม่เกินสิบนาที ครูก็เล่าไปว่าครูเป็นใครเป็นโรคอะไร ครูก็บอกท่านไปว่าครูเป็นเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดน้ำท่วมปอดหัวใจโตลิ้นหัวใจรั่วสี่ลิ้นแล้วก็มีการเปลี่ยนอวัยวะเทียมเรียบร้อยแล้วตอนนี้อวัยวะเทียมครบสิบปีคือหมดอายุแล้วแต่ยังใช้ชีวิตโดยการมีระเบิดเวลาอยู่ในตัว นะคะไม่รู้จะไปเมื่อไหร่นะคะ แต่ดีใจที่ พระอาจารย์เมตตาให้เราได้มาเหมือนเหมือนฝันเราเป็นจริงอะค่ะก็ได้กล่าวขอบคุณได้ได้เล่าอะไรบางอย่างให้ท่านฟัง ทุกคนนั่นคือฝันที่เป็นจริงแต่ภาพที่มันชัดกว่านั้นคือเหมือนเราได้คุยกับท่านส่วนตัวคุณเข้าใจเนาะว่าภาพฝันนะคะมันอาจจะแค่ใกล้เคียง หรือมันอาจจะมากกว่าความเป็นจริงอีกก็ได้แต่มันคือภาพที่เกิดขึ้นแล้วในสมองของเรามันไม่มีวันลบได้ทุกคนเพราะมันเป็นภาพในสมอง เสร็จแล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่ครูจะเล่า